ฉันใส่รองเท้าในห้องน้ำนะ
สวัสดียามดึกครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ ไร้สังกัดดังซึ้งฮะคลิปนี้ก็ เอ่อ ทักทายกันยามดึกนะฮะเลิกงานแล้วครับ
ดึกแค่ไหน
ดึกก็ประมาณสัก เอ่อ ตีหนึ่งแล้วฮะตอนนี้นะครับ อันนี้เดินทาง เพื่อที่จะไป พักผ่อนแล้วฮะ หลังจาก มีเรื่องวุ่นวายกันนิดหน่อยนะครับในช่วงเช้านะครับชุลมุนวุ่นวายกันนิดหน่อย เรียกว่าไม่ได้หลับ
จับแพะไปชนแกะบ่
ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ
จับปูใส่กระด้ง
เรียกว่า เดือดร้อนไปทุก เกือบทุกคนนะครับในทีมงานนะ เรียกว่าต้องช่วยกันเลยแต่ละคนนะครับ สรุปแล้ว นะครับสรุปแล้วก็คือ
จบด้วยสวยงาม
ผ่านไปด้วยดีนะครับ โล่งอกนะครับโล่งอก ก็ก่อนนั้นก็หนักใจมากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาที่กระชั้นชิดนะครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์หรือว่า เป็นประสบการณ์นะครับ
ฝากให้ใคร
ฝากทุกท่านเลยนะที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับฝากทุกท่านเลยที่เป็นพ่อเป็นแม่คลิปนี้ ก็ อ่าไม่ใช่ทุกคนนะนะครับ ไม่ใช่ทุกคน อยู่ที่บุคคลด้วยนะครับอันนี้ก็
นู่น ดูข้างหน้าเอ้ยไฟสว่างสวย
อันนี้ลูกของเรานะครับก็ลูกของเราก็
นี่เรากำลังผ่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยศาลหลักเมือง
ตัดปัญหาไปครับคือจบด้วยความสวยงามนะครับ กว่าจะจบได้ก็ เรียกเอาปวดหัวเหมือนกันนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะมา
ระบาย
ระบาย <laughs> ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ดูบรรยากาศในตอนกลางคืน กับการเดินทางนะฮะในตัวเมืองนะครับ เนี่ย ที่เรากำลังเดินทางจะไปพักผ่อนนะครับใช้ ในการทำงานของเราวันนี้ ทั้งทำงานด้วย แล้วก็มีงานด้วยนิดหน่อยในช่วงเช้าครับ ทำเอาไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับก็ เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะฮะสบายใจแล้วครับ ก็ต่อไปข้างหน้าก็ค่อยแก้ไขไปต่อครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือจบไปหนึ่งช็อตนะฮะจบจบไปหนึ่งช็อต นะครับ ก็เดินทางกลับ นะครับ ช่วง
โอ้เวลาตีหนึ่งของสุรินทร์ยังมีรถเพ่นพ่านเนาะ
อ่าช่วงนี้ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณตีหนึ่งนะ
อืม
นะครับ
อืมยังมีรถเพ่นพ่าน
อืมอยู่ใน
ปกติจะเงียบนะแต่ทำไมวันนี้มีรถนะ รถรถยังพลุกพล่านอยู่เลย
โอ้ลืมเอาอ่าไอตัวสาย สายชาร์จมา ชมบรรยากาศบรรยากาศดึกๆนะไปพร้อมกันครับเพื่อนนะพี่น้อง อยู่ที่ตัวเมืองนะดึกแล้วก็คงจะเงียบนะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะครับ ช่วงเวลาพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับ แต่
ชมบรรยากาศในจังหวัดสุรินทร์
แต่เราก็ เพิ่งเลิกงานนะฮะเพิ่งเลิกงานก็เดินกลับเดินทางกลับบ้านนะ
แดง นี่ก็ยังเป็นตึกโบราณอยู่ต้องเหมือนประโคนชัย
นี่ไง เนี่ยล็อกเนี่ยยังเป็นไม้อยู่เลย
เป็นไม้ทั้งหมด เนี่ยเป็นไม้ทั้งหมดเลยเนี่ย ไม้หมดเลย
เป็นไม้หลายสิบปีเลยนะโอ้ไม่เปิดไฟเลย
ใช่ ถ้าเป็นไม้ก็น่าจะเป็นสมัยรห้าเลย เป็นสองชั้นนี้ อันนี้ก็ สร้างใหม่หมดแล้ว
โอ้ตำรวจกัน ไม่มองนี่
เออ ชุบอ่า ตำรวจ เป่าเธอเละ
ตอนนี้มีด่านด้านหน้าครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ขออนุญาตสักครู่ครับเช็ดแอลกอฮอล์สักครู่ครับผมไปไหนเนาะครับ
อ๋อมาจากตลาด
อ่าหยิบหลอดหยิบดึงเลือดไปเลยครับโอเคผม เปล่าครับ โอ้ ตลาดสุรินทร์เราเนี่ย
มาอยู่ที่ตลาด
โอเคขอบคุณมากครับผม
อ้าว
นี่น่าจะ
หลบแล้ว
อ่า แอบจอดตรงนี้น่าจะ เจอด่านเนาะ เอาลูกไปกระพริบไฟบอกเขาหน่อย
ใน
ไม่รู้มันก็ไม่รู้นะเออ เจอ เพราะว่ามันมันไม่รู้เลยนะ
อ่ะมีด่านด้านหน้าแล้วก็กระพริบไฟนะครับ อ่าใส่เพื่อนๆนะว่ามีด่านเพราะว่ามองไปด่าน
Stop ไม่รู้เลย
มองไม่รู้นะขนาดเรา
เนี่ยไม่บอกเขาหน่อย
ขับรถมาเมื่อกี้แคบๆไม่ใช่แคบๆนะมาใกล้ๆถึงจะรู้ว่าด่านนะครับ เป็นด่านตรวจแอลกอฮอล์นะครับในช่วง เวลาที่ ดึกๆนะครับ
มาสุรินทร์ต้องกินสรา
เขา มีประจำอยู่แล้วนะด่านนี้นะครับ ด่านแบบนี้มีประจำอยู่แล้วเพราะเขาตั้งบ่อยนะ คนที่อยู่ในพื้นที่ก็น่าจะรู้กันดีครับ
โมโม
แต่ก็
มาสุรินทร์ต้อง
บางทีก็อาจจะ
กินสราสราสรา
ผิดพลาดนะครับในการ คาดเดาว่าจะวันไหนนะครับ เออ แล้วพวกไอ้นั่นไปทางไหนอยู่ทางไหนไปทางไหน
ใครปะ
ไอ้ บอยไอ้เบง
ไอ้บอย
เออ
บอยหยุด
หยุดอยู่มันไปกินทางไหน
ไม่รู้เขา
เดี๋ยวก็จะว่าอยู่นานแล้วก็กลับมาเจอด่านนะ จะวิ่งเส้นไหน
ไม่รู้ว่าต้องวิ่งไปดูที่นาก่อนก็ได้
ตอนนี้มีเอ่อมีด่านแล้วก็ มีทีมงานที่เมื่อเช้าอาจจะสร้างสรรค์กันนิดหน่อยนะครับก็กลัวว่า มานะมาเจอด่านนะฮะ ก็จะแวะไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายก่อนครับ เดี๋ยวเราจะต้องโทรถามนะฮะบายบายก่อนครับผมสวัสดีครับ